สบายดีทุกคนมื้อนี้ก็เป็นอีกหนึ่งวันที่อยู่เฮือนกับลูกสาวเนาะ <sighs> บอกก่อนว่า ป่วนสุดๆ เมื่อกี้นี่อาบน้ำให้อาบน้ำให้บ่ทันได้ใส่ส่งให้ซ้ำบื้นเดียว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 อยากลงดินให้กะกาก ใส่ส่งน้ำกะยาก กว่าจะใส่ให้ได้ บืนลงดินอุ้มบ่แพ้เพิ่นได้บืนลง อุ้มบ่ไหวแล้วก็ สิหลุดมือได้แล้วคน บ่แม่นตัวน้อยนะ มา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  อย่างูแง้วแขวกระป๋อมขวดเบียร์จะแตก ขวดเป่ามันเนาะพี่น้อง มันเป็นซอกบันไดแม่พลอยใส่ปะออกไปมันหกนี่จักเล็กจักหยังนี่โอ้ยเสียวเสียว ออกปะออกลูกออกอย่าเล่นออกแดดมิวกี้มันบ่ทันได้คำฮะมันยังเว้นอยู่แดดมุกขี้เถ้านี่ บอกเอ้ยดีดีหายังหู อ่าตัดมามันขึ้นไปใส่เสาไฟต้นกกว่า ให้มันแห้งตายคักๆหนึ่งจูดไฟทิ่ม เอาไปเห็ดฟืน บางอย่างนี่ก็ ค่าดำนาบ่ทันได้ตัดจากเถื่อมิวกี้ย่างผ่าไปผ่ามา ติดเสือติดส่งเลิบเสิร์ฟอยู่เนาะพี่น้อง ไปลูกไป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 มาพี่ไว้มามันห่มพี่อันนี้อย่างเช่นกระโปรงตัวนี้ก็ ติดกำอยู่สุดเมื่อวานก็ทรงสุด กับบ่ทันได้เก็บออกให้ซ้ำ โอ้ยอย่าตากแดดเมื่อกี้ มาพี่มาพี่เมื่อกี้มาเด้อมาเด้อ มาพี่มาพี่มันยังมาเหรอทางหลังทำไม เอาไว้ นอนกำลังได้สิบห้านาทีมื้อนี้แม่ก็วังดีเอา อู่เอามุ้งครอบนะพี่น้อง วังดียันว่ายันมันอัน ขาเพิ่นผัดอัน ติดกับมุ้งติดกับอันขอบอู่เนาะ ก็เลยยันยุงมาจับอยู่ทางนอกแล้วมันซีกินหั้นนะ น่ะใส่เสื้อผ้าตัวบุกน้ำยังซี ก็เลยเอาผ้าอ้อมไปอัน ไปกั้นแปะใส่แล้วก็เอาขาผลวางไว้คือเก่าตื่น นอนกำลังได้สิบห้าตื่นมาแล้วก็ให้ให้นอนบ่อิ่มเด้ ให้ให้ กว่าสิเศร้าเป็นชุดโอ้ยเฮิง ฮ้อนผมกับบ่ให้แม่มัดมัดผมก็ยากใส่ส่งก็ยากนี่ คนสัวนี่ คนสัวนี่ ย่างอะ ไปใส่ เออ อยากเห็นยังบอกแม่ดูสิดูสิดูอีนางอยากไปใส่ อยากไปใส่สิไปทางหลังค่ะ อยากไปย่างอยู่ทางมันแดดลูกแม่บอกพาไปมันแดด คนน้อยแห้ง เอาพื้นปวดหัวตัวห้อนเป็นหวัดเป็นไอมากับบกกินยากินหืดน้ำหมูค่ะ กินยายาก ยาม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 าแดดมามา ค่ะหันมาขับมากับเพ้ามา บอกให้ถ่าอยู่มาเอารถให้สุกตามห่มค่ะบ่มีรถสุกตามห่มก็มีแต่หมักแล่นออกแดด เพื่อนกับบ่ได้ทู เปื้อนเปื้อเบิด ตากแดดแบบไปละแบบมาหลายลบอะไรมันนี่ นี่เอาคันตัวมันมีการเข็นนี่เออคันน้ำอีนางเลย อืม เพื่อนกับว่าบ่มีเวลาทูนะน้อง ค่อยว่าให้ลูก แต่ละมือกะคำมือได้นอนเฮิงเนี่ยกะ ชั่วโมงหนึ่งแต่ก็บ่ได้ปะใส่อู่ไกวอู่ตลอด บางมือก็ไกวตลอดก็ตื่นบ่ฮอดครึ่งชั่วโมงซ้ำกลางคืนก็สิเปื้อนๆแหน่ เปิดดอกไฟกลางคืนแล้วก็แมงไหม้เนาะแมงไหม้มาแล้วก็ขี้เกียม ขี้เกียมกับโก้ก็มีพี่น้องตุ๊กแกออกมากินแมงไหม้แล้วขี้ลงมา ก็เปื้อนๆแหน่ <sighs> เนาะเปื้อนสกปรก กระเบื้องกระเบื้องเป็นสีขาวเนาะพี่น้อง ดำนาแล้วยังว่าพ่อมิวกี้เป็นคนกวาดคนถูเนาะเพราะว่าคอยเบิ่งลูก ลูกลูกติดแม่พี่น้องเอ้ย ย่างไปทางใดนี่ให้แล่นน้ำก้น อยู่หน้าบ้านข่อยช่วงบ่ายๆมันสิเย็นตะเวนบังถ้าช่วงตอนเช้ากับตอนประมาณเที่ยงสิบเอ็ดสิบโมงสิบเอ็ดโมงมันจะร้อนเพราะว่าแดดมันส่องเนาะ หน้าสามิงปอเข่าเคี้ยวอยู่ อีละเดี๋ยวพาไปทาแม่ก่อนลูก คำสิย่างเลาะแถวนี้มันก็ยังแดดอยู่เนาะมันยังห่มบ่หลายมันต้องคำๆกว่านี้ก่อน ลมเย็นดีเลยมังหุ่งกำลัง เริ่มหมากใหม่ปีกายนี่ลายกกแถวแคมแล้วนี่ แต่ว่ามันมันเถ่าแล้วบักพิมพ์ใหม่มันจะกกปลูกใหม่เด้อ กกปลูกใหม่ หลายต้นอยู่ทั้งภูก็มี หันมาอีกทีลูกสาวเขาก็สิไปตากแดดอีกแล้วลูกมาลูกมาไป มาแม่อุ้มมา อืมเข็นไป แต่ก็ต้องตามหลังได้เพราะว่ากลับรถให้เพิ่นโง่ทั้งนั้นทั้งนี้ อันนี้คำโบโง่แล้วก็ เข็นชนไปทั่วทีบเนาะ เข็นเป็นอย่างเดียวนะเมื่อกี้ นั่งก็อยากนั่งอีกอยากเข็น นั่นมันไปทางพูดเลยฮะอันนี้ก็คือว่าข้างอีนางน้อยจับไว้บ่ลูกเบิ่ง เบิ่งแม่เลี้ยวเบิ่ง ผมมันยังบ่ลายมันยังบ่ขำอะไร นี่มันยังแดด โอเค
ไปกัดฮาน
ชัวร์
อย่าเด้อ
คนชัวร์
เจ็บแล้วนะอีพร
อย่ากินได้ลูกเอ๊ะเอ๊ะเอ๊ะดึกที่แม่ ดึกที่แม่ไก่
เอาเอา
เธอเอาอันใหม่ลูกเอาอันใหม่
ให้อีนี่กินก่อนสิ
คำหนึ่งกัดบักลายหนึ่งกัดได้เชยเอาเหงือกกัด
คำหนึ่ง
มันแข็งเติบอยู่
บวบโลด
อ๋อ
บัวพอ
อ่าอ่ะ
หวานโพดเกี้ยวเกี้ยว
ไก่กิน จะให้พี่ช้างเช้านี่ก็บอกกินนี่
น้อยหนึ่ง กินช็อกโกแลต
มาแม่แม่กินขนมนี่ เดี๋ยวกี้ เฮ้ยเอกอากอากเบิดมือพี่น้อง
เอาเอาบ่เอาบ่
มือได้อยู่เพื่อนกามีแต่เสียงข่อยกับลูกเอกเอก
บ่อยาก เอาวะ
บ่อยากบ่บ่มักขนมช็อกโกแลตได้ เช้านี่ช็อกโกแลตนี่แต่ละเถื่อสั่ง
เช้านี่กัดบัวเบิ่งได้ให้ยาม
เป็นแซ่บเช้านี่กินเป็น
สบายดีเด้อพี่น้องอากัดลูกกัดกัดยังเห็นหลุดอีก
กัดกินกัดกิน
อืม
ช็อกโกแลตบ่ค่อยมักสังเกตเอาให้ยามใดก็ อืม
กินไปทั่วที่อีนางอุ้ยหวานโพด
หวาน หวานแห้งขนม
หันบริเบิดชิ้นหน่อยน้อยๆฮะ
อ่ะ
อาเกีย
ใกล้ญาติกันกินละ
แซ่บแล้ว
มาเด้อมาเด้ออีนางมันแดดนาง
น้อยๆนี่ฮะเอ้ยอยากไปเบิดเอาละ
ไว้ใช้แบบกินกินเก่งได้กินเก่งกว่ามิวกี้
แก้วปูนต้อง อืม
เอายังไงก็กินเนี่ยมิวกี้แล้วพี่น้อง
ถ่ายกินข้าวผูเบิดชิ้น
แก้วมังกรก็ฮอดบ่กินอืม เอาให้กินเบิดกับเบิดอันนี้นะพอใส่ค่ะ ไปเด้อไปใช้นะ ไปทางไหนนะ เบิ้ง คือมึนแท้เบิ้ง หญ้าเต็มบ่ละกระโปรงน่ะ อันเด้ มีควายหมุดได้นี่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  โอ้ยหมุนทางดินหมุนทางดินปะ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 หมุนทางดิน แซ่บคักโอ้ยเลี้ยฮอดทงโห
อืมนี่หาทงขนม
โอ้ยอยากกินอีกค่ะ ที่แต่เห็นอย่างเดียวเดียวอยากกินได้นางนะ นางอันนี้หันลือ กัดแล้วก็คายกัดแล้วก็คาย แล้วก็คัดลิ้น แต่ขนมบางอย่างก็กินอยู่เดี๋ยวนี้ แต่ผลไม้แก้วมังกรก็โอ๊ยไปอีกแล้วไปอีกแล้ว เอ็ดเอ็ดเห็ดอีกด้วย บริอยากนั่งเลยพี่น้องคอยคมเฮงให้นั่ง นั่งก็ได้ชั่วคราวแป๊บหนึ่งอยากลงพอดีก็ปีนลงเองได้เลย สไลด์ตูลงทางข้างๆย่างนะ มึนให้ย่างเองก็ เบิ่งขนมติดนี่ให้ย่างเองก็มีแต่ ย่างตากแดดนะ อืม ดีดดีดดีดนี่นี่ อ่ะดีด อืม เข็นก่อนพี่น้องขับเข็นเลยโดดลงแต่รถเองรถไรเดี๋ยวนี้ นานแล้วที่มิวกี้บ่ได้นั่งรถเข็นมื้อใดเขาอยู่เกินเขาก็บ่ได้เอาลงมาเนาะขับเอาลงมาเพิ่นก็บ่ลิ้นเขาเลยบ่ได้เอาลงมาแต่หน้าบ้านนะพี่น้องเขาก็สิลงมามื้อนี้ก็ ค่อยๆเข็นดิลูกอย่าเข็นแล่นดิ อย่างเข็นเข้าป่าเข็นบ่ไปเลย อ่านี่แม่งูฮะ เหยียบเครื่องอื้อแม่ค่อยใส่บ่นะ มันดอกฟางมันบ่ทันได้ดอกมากสำเนาะ ดอกแบบนี้มันสิบ่มากเนาะพี่น้อง ถ้าดอกมากมันสิเป็นหมากน้อยออกมาเลยแล้วก็ดอก แล้วก็ดอกมันสิป่งออกมาในบน สะบือมันบนมันอื้อน้อยเหอะ มักหญ้าค่ะ โอ้โอ้โอ้มันแดดเลยลูกเอามาไปโง่ เอาเอาเอาเช็ดเช็ด คนเหมือนเบิ่งส่ง กระโปรงพี่สมัครหญ้าติดกำอ่ะอันนี้บ่เป็นหยังลูกบ่เป็นหยัง ตึม ลูก มันเก่งลูก ลูกจึกจัก เออ ลูกลูกบ่เป็นหยังลูก ไปเข็นต่อลูก ฮ้อนเลยพี่น้องเอ้ยมื้อนี้ฝนบ่ตกเนาะ วานนี่ก็บ่ได้ตกมื้อซืนนี่ก็ตกน้อยหนึ่ง มันบ่ตกแฮง อากาศเอาเอา แต่ก็บ่แน่น่าจะตกบนอื่นนะนะ ค่าเครื่องอื้อบ่ มิวกี้อย่าเล่นออกแดดอีกลูกโอ้ยพี่น้องเอ้ยกับแดด นี่แดดแก่แก่เลย สวัสดีจ้าได้ไหมคนขี้ดื้อนี่ สวัสดีจ้า บอกสวัสดีบ่ค่อยเห็ดเด่นเห็นกระเต็กกว่าเก่า มิวกี้ฮะ บอกสบายดีเฮงบอกสบายดีเลยเดี๋ยวนี้ ขี่ไม้กวาดแล้วนะ นะ อืมเพิ่นเห็นรถบึ้นบึ้นบึ้นเพิ่นน่ะ บึ้นบึ้นบึ้นเห็นเด้อ โอ้มิวกี้กับอายุอาหยะเนาะพี่น้อง เพิ่นนอนแบบนี้แหละเพิ่นนอนแบบว่าติดกับแบบขาเพิ่น แบบนี้เลยย่านยุงซีกินตอนนี้ก็ลิ้นกับมาน้อยอยู่ เอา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 หัวตำเตียงหันเจ็บเลยเด้ค่ะ แบบนี้แหละพี่น้องแต่ละมือค่ะ เขาบอกให้ลิ้นจับไว้ก็ให้ ฮะ ฮะมักลิ้นมาน้อยก็มักหยอกลิ้น ลุกลุกลุก <laughs> เจ็บมือหนึ่งเป็นลายรอบเลย ลักเถื่อย่างไปย่างมาอยู่เทิงเฮือนจักไปสะดุดขาตัวเองเท่าไร ไปล้มหัวกระพาดเสลี่ยมไหมเนี่ย ดุกดิกมาพี่ดุกดิกอย่าไปเลียหน้าเด้อ มาจักดอกต้องว่าต้องแนมเอาพี่น้อง แต่มาน้อยมันไม่ค่อยอยากเลียหน้ามันเลยดอกส่วนมากมาจากลิ้น มิวกี้จับไม้จับยังมันก็กัดไม้เลย มิวกี้แบบมักลิ้นกับมาอยู่แล้วเนาะมาน้อยนะ เอา แน่หยอกกันกับมาหน่อยเลย แน่ เอาปุ๊บปุ๊บปุ๊บมาหน่อยไรเลยเอาปุ๊บเซ็ตเซ็ตเซ็ต เซ็ตแท้ๆแบบนี้ดุกดิกดุกดิกเอาให้ดุกดิก มักหยอกก็ได้สาวน้อยๆก็ได้ซื้อดุกดิกเขาเป็นคนตั้งชื่อให้ ดุกดิกลูกแม่ดีดีผู้แม่ดีดีผู้นอนอยู่ผู้ ไม่ซื้อดุกดิก ตะเก้าตัวออกดำๆมันนี่เริ่มเป็นสีแดงๆคือคล้ายๆแม่เลยได้เริ่มเป็นสีคือแม่เลยเลย ใหญ่ขึ้นใหญ่ขึ้นยังเป็นสีคือแม่ชัดขึ้นนะมันนี่ เออ ห่มก็มีนี่ออกไปหันก็เป็นแดดแล้วค่ะ คำกลางเว้นทั้งบ่มีห่มจากนี้นี่ต้นแรงเติบแล้วแต่ว่ามันก็ ขับบ่แรงจนค่ำตะเวนสิตกมันจังสิห่มทั่วเบิดนะมันนี่ มิวกี้ก็พี่อยากออกไปเลาะแถวทาง อยากเลาะไปเรื่อยๆเมื่อตุ่มนะก็คือคอยว่าวแหละ เมื่อวานนี่นั่งอยู่ในเตียงในแคนมิวกี้ฮะ โลชั่นกันยุงของเด็กน้อยนะก็ทาให้ ทาให้แล้วก็เอาผ้าอ้อมวีให้น้ำมันก็ยังไวไวยุงนะ มาเซลแบบเซลแบบ เอ๊ะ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 มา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  ดุกดิกดุกดิกพามาพี่ดุกดิกมาพี่ โอ้ยถึงมาถึงคนแบบนี้มาพี่พี่ พากันมาพี่ โอ้ยบางหญ้าอีกนั่น อยู่เทิงเฮือนก็อยากอยู่อีกได้พี่น้องที่แต่บ่อุ้มขึ้นไปตั้งเถื่อข่อยอยากกินน้ำเนาะ อุ้มขึ้นไปหากินน้ำเย็นอยู่ลุ่มก็มีตุกน้ำแต่ว่าเฮาบ่ได้ นี่เนาะกินน้ำเย็นน้ำที่เฮาแช่ตู้เย็นไว้เทิงค่ะ บ่ได้อยากขึ้นเด้อดิ ไปใส่ ไปใส่ซี่ไปใส่ ไปใส่ลูกไปใส่ไปใส่ลูกดิกได้ไปรีดน้ำลูกดิกปะ ให้แม่ล้างมือให้ปะ มึนแหงโอเคนะพี่น้องสำหรับคลิปนี้ขอจบไว้สมือเนาะพอพรคลิปหน้า อ่านเมื่อยลิ้นแล้วก็มาให้อุ้มแล้ววัน พอกันคลิปหน้าสำหรับคลิปนี้ขอตัวลาไปแล้วมิวกี้ สบายดีสวัสดีจ้ามิวกี้ สบายดีเด้อเจ้าสวัสดีจ้าหนุ่มมืองามๆบอกบ่ค่อยอยากเห็ดเดี๋ยวนี้เพราะอิหยังกับบ่ฮู้ แต่ถามว่ากับบริสอนเบิดมือเบิดเว้นดอกแต่สอนเพิ่นเวลาเพิ่น ถ่ายคลิปหรือว่าบางมือถ้าเขามีเวลาว่างเขาก็สอนอยู่เล็กน้อยนะ เพิ่นก็บ่ค่อยอยากเฮ็ดดอก บางหันหาเฮ็ดอยู่เห็นกระหนุบมือแวบเดี๋ยวนี้ผัดแห้งบ่เฮ็ดเลยพี่น้อง โอเคพี่น้องว่าเราจะห่างไปแล้วสบายดีสวัสดีเด้อพี่น้องฝากเบิ่งโฆษณาให้เด้อพี่น้อง